มา580,000แซ่บๆเปิดในอันนี้ใน กระเป๋า ในกระเป๋าก็จะเปิดนะสิ
น่าสงสารจริง
ใช้การันตีแล้วนะ เนี่ยใจรุ่นวัยรุ่นใจร้อนอันนี้เอาไว้ทีหลังนะ
<laughs>
ไปเลย
ในกระเป๋าเต็มไหม
กระเป๋าเต็มขนาดขายเยอะแล้วนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หอกอะไรเมื่อกี้มีรูปหอก
ใน skin คือถ้ามันออกมันจะออกมาลูกเป็นลูกแรกเลย ได้ครีม
ครีมที่หลอกหลอน
<laughs> เออ 500,000แล้วได้อะไรมั่ง
แล้ว แล้ว auto click แบบ
อ๋อค้างค้างเลยอ่ะ
เห็นไหมมัน auto click ไวไป
เอือเกลือ
ไม่ดูเลยว่านี่ใช้ macro
อืม
macro จะบอกว่าแม่งเร็วกว่า auto click เล่นเยอะมากเลยนะ
เอา
กระเป๋า skin เต็ม
<laughs> ค้างค้าง
ไม่ไปขายของกระเป๋า skin เหรอเอา skin mythic เอาไว้นี่
ขายแล้ว ขายเยอะแล้ว
skin mythic
เก็บไว้ได้ skin mythic อะนะ
ใช่เอาไว้แบบ
แต่จริงๆมีอีกอันหนึ่ง
แลก
เราขยายกระเป๋าก็ได้ ถ้ามันไม่แพงเกินนะ จะกด
อ่ะอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้50,000
50,000
ได้50ช่อง ไปต่อไปต่อ แค่นี้ช่องก็เหลือเฟือแล้ว นี่เกลือเกลือเกลือ
อุ้ยอุ้ย skin mythic จริงด้วยเจล mythic กว่าเมื่อกี้
skin mythic ใช่ โอ้ยตัวก็ไม่ออกเป็นตัวก็ไม่ออกเกลือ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 
นี่ skin legend skin legend
โอ้โหดูไม่รู้เรื่องนะ ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ให้ช่างหัวมันค่อยดูฟรีเลนมั้ง
skin legend skin legend
เมื่อกี้ในฟรีเลน เออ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 เกลือเกลือเกลือขอใช้นี่สักตัวพอนะ ขอฟรีเลนใช้นี่ยิ่งดี ไม่ได้หวังไอเซนขนาด ขอใช้นี่ก็พอนะสักตัว ขนาดเงินนี้ยังเต็ม ได้ไข่อะ นก นก500,000เปิดนานมาก เพิ่งมาได้แสนเดียวเอง
ตึง
ได้เปิดได้แสนเดียวเอง
มีโกลเด้นแล้วลงสบายขึ้นเยอะมาก
โอ้ได้ครีม ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ โอ้ my god นี่ทีหนึ่งน่าจะเปิดได้หกเจ็ดลูกเลยนะเนี่ย 60-70โว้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 
เอ้ยอะไรม่วงๆเลยเรน
ไม่ออก
รู้ได้ไงอาจจะออกแล้วก็ได้
ไม่ออกมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่ จะการันตีแล้วเนี่ย
ไลฟ์เล่นๆคือกระตุกมาก
จริง
เน็ตกากก็นี่แหละ
ไม่รู้ว่าพี่อาจจะ
อ๋อ
กระตุกขนาดไหน
ไม่ตก
เอ้ยเข้าไปนั่งดูในเซิร์ฟอันนี้ดีกว่าเซิร์ฟ
โอ้ยได้ครีม
เข้าเซิร์ฟ public ดีกว่าเผื่อแบบเคยเห็นขึ้นผ่าน global chat
<laughs> หายไปแล้ว200,000ได้ครีมมา สองตัวมีเลนตัวหนึ่งนกตัวหนึ่ง ขอใช้นี่เหอะ มีเลนใช้นี่ ต้องการมากๆนก
ถ้าสมองเร็วก็เอาอยู่ทุกกิจกรรม
นก
Boost Speed เตรียมสมองแบรนด์มีคาโนซีน
ระหว่างนี้ตามลิเฮอร์ต้าไปด้วยดีกว่า
อืม auto click เล่นๆหลุดอ่ะ
น่าจะหลุด
อืม
จะกินโฮมูระ
โอ้ย
ช่องแบบ ไม่ได้อะไรเลย ขอใช้นี่สักตัว แล้วทำไมเปิดได้แค่ลูกเดียว
อืม อืม
น่าจะแหลก
จะการันตีการันตีเลย คือ ออกก่อนการันตีให้หน่อยก็ได้ไหม
โคตรตึงอ่ะ
เฮ้ยได้ฟรีเลน มั้ง เห็นคาถา
ไม่มี shiny เลยอะ
ฟรีเลนแต่ไม่ใช้นี่เมื่อกี้เห็นอยู่
ใช่เนี่ย
ถ้าได้ shiny มันจะขึ้นแชทด้านซ้ายบนนะเฮ้ยเอาไม่ใช่ผิดผิดตัวผิดตัว เห็น
<laughs>
เห็นเห็นแบบในแชทแม่งเป็นตัวเคเหมือนกันนำหน้าไง
เออไม่น่าได้อะไร500,000ดูทรงเลย
shiny สักตัวให้ shiny สักตัว
จริงใช้นี่สักตัว
พรีวิวรางวัลนี่มันได้รอบเดียวเหรอ
ไม่รู้ อาจจะได้ทุกวันก็ได้ โอ้เหลือ300,000แล้ว300,000เท่าไหร่นี่200,000 290,000แล้ว อืม การันตี จะถึงการันตีเลย โอ้นกไม่ใช่นี่แล้ว
นี่ดูแบบดูแชท
ไอ้
global อยู่
ใช้สูตรไปห้องน้ำเนี่ย เผื่อมันออก ไปห้องน้ำเดี๋ยวมา เผื่อออก
ออก skin mythic อุ้ยแหลกอย่างนี้แหลกอย่างนี้ออกชัวร์ออกชัวร์ จะกิน mythic สองอันเลยไหมล่ะเนื้อสามเนี่ย สามอันเลย
นะ
ไม่หวังไอเซนหวังไชนี่
จอแตกแล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหม ชื่อขึ้น ปิ้ง
ในแชท global ฉันไม่เห็นชื่อไอ้คาเลนไรเดอร์นี่เลย
ไม่กดดูชื่อ username นี่มันต้องเป็น username
คือยังไง
มันต้องเป็น username มันไม่ใช่อัน ไม่ใช่ชื่อในอันนี้
อ๋อ XMM เท่าที่ดูมาไม่เห็นมี XMM อยู่ในนี้เลย
ไม่ออกเออ ไม่ออกแน่เลย
ทำงาน
ใช้ดีสักตัว ดวงกระจอกไปไหน คือมันการันตีแบบทุกรอบเลยมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว การันตี400ทุกรอบนะ
ฉันไม่อยากสุ่มให้หรอกนะ
ดีอันนี้ครับเหลือแค่190,000แล้ว
มาดูกันว่าครับว่าเขาจะขึ้นชื่อแดงหรือชื่อลุง
ได้ครีม ตัวธรรมดา
เนี่ยดูในช่องแชทเลยแบบจะชื่อแดงหรือชื่อลุง
ขอตอนนี้ขอชื่อลุงก็พอละ
XMM
โอ้ยดวงเกลือดวงเกลือ
เอ้ยไอ้เหี้ย แอนิเมชันเปิดไข่ยังไม่เสร็จเลยไข่แม่งมาแล้ว
อยู่ไข่มันขึ้นมา คือไม่ได้หวังไอเซนแล้วนะ ได้ครีมเห็นเป็นตัวนะ ไม่ได้หวังไอเซนขนาดนั้น ขอใช้นี่
บนบนบอร์ดตรงนี้ไม่มีตัว X คนที่เป็นขึ้นต้นด้วยตัว X สักคนเลยนะครับผมตอนนี้ในช่องแชทเรานั้นว่างเปล่าขึ้นต้นตัว
เออ
X มาก
คุณมีความหวังอยู่เสมอ
ส่วนใหญ่คน
ทำไมถึงมีคนได้อัพเชนี่อัมบรากันนะ
ที่ได้มักจะ ขึ้นต้นด้วยตัว B ส่วนใหญ่
เหลือแสนสุดท้ายแล้วแสนสาหัส
แสนแสนสุดท้ายไม่แสงสุดท้าย
ใช่
เมื่อกี้ได้ไซเลน แสนสาหัส ชนี่ไม่มี ชนี่อยู่ไหน
มาดูกันนะครับว่าเขาจะออกชื่อรุ่งหรือไม่ การันตีรอบสุดท้าย
เอาเรื่อง ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้บนแชทไม่มีตัว X ขึ้นต้นนะครับผม เขาจะเป็นคนแรกหรือไม่
ไม่มี500,000แบบเปล่าประโยชน์มาก
ถัง
สงสัยคุณจะเลือกสุ่มในวันที่ฮวงจุ้ยไม่ดี
เหลือ50,000สุดท้ายแล้ว
หรือพอเอาดวง หรือพอเอาดวงไปลงกับอันนี้ละ500,000
<laughs> 500,000เซลเจเนี่ย
ห้าแสนสตาร์เรลจิ
เฮ้ยแหลกอย่างนี้แหลกอย่างนี้ใช่เลย
ไซเลน การันตีต่างหาก
ตอนนี้ตัว X ยังไม่มีนะครับ คนขึ้นต้นด้วยตัว X
น่าจะถึง
เราต้องการคนขึ้นต้นด้วยตัว X
การันตี mythic ตัวสุดท้ายน่ะ การันตี mythic ตัวสุดท้าย
เผลอๆไม่ถึงการันตีด้วยซ้ำให้เดาอ่ะ
ถึงมันต้องถึงสิ ไม่ไม่หมายถึงจะถึงการันตีเถอะ <laughs> ออกก่อนการันตีเถอะ
<laughs>
เออใช้ดีสักตัวก็ไม่มี
ตอนนี้ยังไม่มีตัว
โอ้ไม
X
่
อยู่เลยครับผมโอ้หมดแล้วนะครับ ตัว X ยังไม่ขึ้นอยู่บนแชทเลยนะครับผมจังหวะนี้
เออ
<laughs>
เอยสุ่มได้อีก
แล้วจงจำเอาไว้เป็นอีกครั้งนะครับ อย่าหาตั้งชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัว
ที่โลกปลอดภัย
X
ไม่มันยังมี15โลก
แล้วแบบต้องเปลี่ยนชื่อ username เป็นแบบเนี่ย เป็นขึ้นต้นด้วยตัวแบบตัว F ตัว E ตัว C ตัว D ตัว B เนี่ยเห็นคนละเอียดี
โอ้ my god ดูด ครีมเมดอะไรกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิบสองสิบสามสิบสี่
เอาไปทำ stat S เนี่ยเลยนะเอาไปทำ stat S เอ้ยมีดูอย่างเห็น stat แต่ละตัว เผื่อมี triple S เนี่ย
สิบสี่ ไม่มี
รู้ได้ไงไม่มีอ่ะ
เอามาไว้ชี้ดูก็รู้แล้ว
ไม่เห็นแกชี้ทั้งหมดเลย
ขายเลย
ไม่เก็บไว้หรอ
เก็บไว้ทำไม
เก็บไว้เทรด
มีตั้งเยอะ
เก็บไว้เทรดไง
นี่ไงข้างบนก็มี
ก็เก็บไว้เทรดไงเก็บไว้เทรด
ไอดีหลักก็มี นี่ได้มาอีก7,000อือ <laughs>
เอาครีมมี่โฮลิเดย์ด้วย รู้สึกว่าคนที่ขึ้นต้นชื่อด้วยตัว H เหมือนจะได้บ่อยสุด
ไม่ออก14 15ตัว15ตัวไม่ใช่นี่สักตัว จะบ้า เสียงโหยหวน
<laughs>